ลมหนาวมาแล้ว ปัญหาก็มาตาม ปัญหาหยัง ปัญหา เห็นหายหายไปบ่แหกปากมาเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> ปากแตก <laughs> ปากแตก ลมหนาวมาก็คือ ลมหนาวหมายความว่าลมหนาวแบบหนาวแบบเป็นทางการนะ คือมันเริ่มหนาวแล้วประมาณเนี้ย แล้วก็เฮ็ดให้ เขาเอิ้นหยังน่ะ หน้าตึงอะ หน้าตึง มันบ่แม่นตึงวัยหนุ่มสาวนะ มันตึงแบบหน้าเราจะแตกอะ นึกภาพออกบ่ มันจะตึงแบบ ยิ้มบ่ได้ อิหยังบ่ได้จั่งซี้ ก็เลยไปหา แนวมาทา เป็นหน้าที่บ่ได้ใช้เครื่องสำอาง ปากเปิกจืดจืดนั่นแหละ บ่ได้ใช้หยัง ไปหาแนวมาทาแล้วก็จั่งใดล่ะ คำว่าแพ้คือหยังก็คือ พอแต่เรามาทาปุ๊บ แถวเนี่ย แถวชั้น ชั้นดังเราเนี่ย ปากริมฝีปากตึง แบบรู้เลยอะ แพ้หรือว่าเป็นอิหยังสักอย่างเนี่ย ก็เลยเซาใช้ ซื้อลิปสติกมาทา ลิปมัน ลิปมันธรรมดาเลยอะมาทา ตื่นยามมื้อเช้ามาปาก จั่งใดล่ะ เขาเอิ้นปากหยังน่ะ คือจั่ง เอ่อ คือจั่งเราไปเห็นแต่เจ้าไปสักริมฝีปากมา ปากแต่เจ้าสิเป็นเว่อเว่อเนาะ เป็นบางบางนะ ติดขึ้นมาฮอดพี้ล่ะ แบบปืนขึ้นมาเลยตกใจ เฮ้ย ทำไมปาก ปากคือเป็นแบบนี้ อิหยังประมาณนี้ เซาใช้เลย บ่ใช้ ลิปมันบ่ใช้เลย ไปหาร้านขายยา เอาหน้าไปให้เขาเบิ่งเลย เนี่ย บ่ได้ทาหยังเลยนี่ หน้าบ่ได้ บ่ได้มีโลชอกโลชั่นอิหยัง บ่ได้มีครีมทานั่นทานี่อิหยัง บ่ได้แต่งหน้าน่ะ เขาก็แนะนำนั่นแนะนำนี่ก็ซื้อมาใช้ ใช้ไปอย่างละอันสองอัน ก็คือมันแสบ มัน มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลย กินข้าวก็บ่ได้ มันอ้าปากบ่ได้ มันเป็นแบบห้าวอะ ห้าวอะ อาการห้าวอะ <laughs> บ่แม่นห้าวแบบนักเลงไปหาตีคนเด้อ ปากห้าวกินหยังก็บ่ได้ อิหยังบ่ได้ อ้าปากก็บ่ได้ เว้าก็ยากอิหยังจั่งซี้ ก็คือ คือไปซื้อมาแล้วใช้ ใช้แค่อย่าง อย่างละบ่กี่ กี่มื้อก็เซา คือมันบ่ดีขึ้น ก็เลยหันมาหาสมุนไพร <laughs> มันบ่หลายคือบ้านเราเนาะ แตงนี่แหละ ที่ถ้าจะออกมามาร์กหน้ามาร์กเหมิกนี่ล่ะ นี่เลย ขอแนะนำ ขอแนะนำ เป็นอิหยังที่แบบดีดีมากมากถึงมากที่สุดเลย ดีเพราะหยังคือเราเอามาแปะ เราเอามามาร์ก ก็คือฝานไว้แบบนี้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ยามสิใช้ก็คือ ใช้แค่บ่กี่ชิ้นอะ บางบางเนี่ย หน่วยหนึ่งได้ตั้งเป็นใช้ได้ตลอดเลยก็ว่าได้ ฝานแบบบางบางแล้วก็ใส่ไอ้นี่แหละไว้ แล้วก็ไปใส่ในห้องฟรีซแค่หนึ่งถึงสองนาที นาทีเดียวพอ พอให้มันเป็นเกล็ด ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เอามาโปะไว้ พอแต่รู้สึกว่าความเย็นมันเริ่มจะหายก็ถู ถูเลย ถูแบบ อืม ถูแบบนี้เลยอะ เย็นจ้อยจ้อยแบบ โอ้ย รู้แบบนี้บ่ต้องไปเสียเงินซื้อยามาทาให้มันนี่ มันจะมีความรู้สึกดีขึ้น คือมันชุ่มชื่นขึ้น แต่พอแต่หมดฤทธิ์เนี่ย หมดฤทธิ์ความชุ่มชื่นของแตงกวาปาก <laughs> อ้าก็บ่ได้ตึงไปหมดเลย คือจั่งเราเอามาโปะหน้าน่ะ เนี่ย รู้สึกว่ามันดีขึ้นไง คือ ณ ขณะที่ ปากบวมปากเวอร์ปาก <laughs> แห้ง กินหยังก็บ่ได้น้ำหนักดันขึ้นมาห้าสิบกว่าแล้วฮวบลงไปอีกอะ เรากินหยังบ่ได้ไง แล้วมันกินหยังมันก็บ่แซ่บอะ จั่งกินกาแฟจั่งซี้ กาแฟมันต้องยกถ้วยซดเลยจั่งซี้ ต้องมาเอาหลอดมาดูดอิหยังซี้ มันบ่ใช่ไง กินหยังก็บ่แซ่บ มันก็เฮ็ดให้จั่งใดล่ะ สุขภาพร่างกายจิตใจเราก็เสื่อมไปนำแย่ไปนำอิหยังจั่งซี้ เป็นอิหยังที่คนเนาะมนุษย์ไปไสก็เอาหน้าเอาตาไปก่อนจั่งซี้ เป็นภายในอะ มันบ่มีไผเห็นไง แต่เป็นภายนอกคือแบบด้วยหน้าตาเนาะ หน้าตาคนเราอะ จะยิ้มจะแย้มจะเว้าอิหยังซี้ คน คนหน้ายิ้มน่ะ มา มา มาหน้าตึงอยู่หมดมื้อ มันบ่เป็นตาอยู่ไง มันก็สิเป็นแบบ โอ๊ย บ่อยากเว้า ทรมานสุดสุดเลยอะ อยากร้องเพลงก็บ่ได้ร้อง <laughs> โอเค เคล็ดไม่ลับมา มานำเสนอเอามาแนะนำหรือว่าบางคนเพิ่นอาจจะเคยใช้แล้ว หรือว่าบางคน อันนี้เพิ่งรู้เนาะ เพิ่งรู้อีหลี ดี ดีมากๆเลย ขอบอกการันตี ได้ผลพร้อม เป็นอีหยังที่แบบ บอกบ่ถูกอะ ดีใจมากๆเลย สามารถกินข้าวได้ อาจจะยังบ่ตั้งอ้าปากได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ถือว่าความรู้สึกว่าจิตใจเราก็ฟูขึ้นจักหน่อย ก็คือมัน มันจั่งใดล่ะ หน้าบวม หน้าตึง หน้าแห้ง หน้าแหงไปแล้วมันก็ทรมานคือกันนะ <laughs> แม่นบ่ เคล็ดไม่ลับเอามาฝาก